พบกับเรา ทีมทนายความดร.เกียรติศักดิ์ เนติบัณฑิตไทย ทนายความวิถีพุทธ สวัสดีครับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับผมกับอิทธิพงศ์สัมตักษา และวันนี้มีเรื่องที่น่าสนใจที่อยากจะมาแชร์ให้ผู้ฟังทุกท่านด้วยนะฮะก็คือว่า มันมีเรื่องสนใจอยู่เรื่องหนึ่งและอาจจะสร้างความเดือดร้อนให้กับ ลูกจ้างเป็นอย่างมากในกรณีที่มีสถานบันเทิงหลายแห่งถูกตรวจสอบ เช่น ผู้ที่เข้ามาใช้บริการมีอายุต่ำกว่า 18 ปีหรือไม่ เปิดเกินเวลาที่กำหนดตามกฎหมายหรือไม่นะฮะ รวมไปถึงผู้ที่เข้าใช้บริการมีสารเสพติดในร่างกายหรือไม่เป็นต้น โดยมีการประสานงานระหว่างเจ้าหน้าที่ตำรวจทหารและฝ่ายปกครองเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการตรวจสอบ และเมื่อเจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วพบว่ามีเด็กอายุ ต่ำกว่า 18 ปีเข้ามาใช้บริการในสถานบันเทิงหรือเปิดเกินเวลาที่กฎหมายกำหนดหรือพบสารเสพติดในร่างกายของผู้ที่เข้ามาใช้บริการเป็นต้นนะฮะ ให้สถานบริการแห่งนี้ต้องปิดตัวลงตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ นอกจากเจ้าของกิจการและ นอกจากเจ้าของกิจการจะต้องรับผิดตามกฎหมายและปิดกิจการตามคำสั่งแล้วนะ ปัญหาดังกล่าว ยังสร้างความเดือดร้อนให้กับลูกจ้างในสถานบันเทิง ซึ่งมีทั้งลูกจ้างรายวันและลูกจ้างรายเดือน ซึ่งการเลิกจ้างตามพรบคุ้มครองแรงงานตามมาตรา 118 วรรค 2หมายความว่าการกระทำใดที่นายจ้างไม่ให้ลูกจ้างทำงานต่อและไม่จ่ายค่าจ้างให้ ไม่ว่าจะเป็นเหตุ สิ้นสุดสัญญาจ้างหรือเหตุอื่น ใด และหมายความรวมถึงกรณีที่ลูกจ้างไม่ได้ทำงานและไม่ได้รับค่าจ้างเพราะเหตุที่นายจ้าง ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไป จากปัญหาดังกล่าวทำให้เกิดประเด็นคำถามมากมายนะฮะ อย่างประเด็นแรกนะฮะก็คือ กรณีเป็นลูกจ้างรายวันหรือลูกจ้างรายเดือนแต่ไม่ได้มีสัญญาจ้างเป็นลายลักษณ์อักษร จะสามารถเรียกค่าชดเชยตามกฎหมายจากนายจ้างกรณีปิดกิจการได้หรือไม่ ในประเด็นตรงนี้ก็มีคำตอบ ว่าในการว่าจ้างแรงงานแม้จะไม่มีสัญญาลายลักษณ์อักษรก็ตาม แต่หากมีการตกลงจ้างให้สินจ้างกันก็ถือว่าเป็นสัญญาจ้างแรงงานเกิดขึ้นแล้ว กรณีลูกจ้างรายวันหรือลูกจ้างรายเดือนในสถานบันเทิงย่อมเป็นลูกจ้างตามกฎหมายนะเทียบเคียงจากคำพิพากษาฎีกา 2652-2653 ปี256ปี2529นะฮะ ส่วนประเด็นที่2ก็คือว่า เมื่อนายจ้างปิดกิจการลูกจ้างมีสิทธิ์อย่างไรบ้าง นะฮะคำตอบก็คือ เมื่อนายจ้างปิดกิจการนะฮะโดยไม่ได้บอกกล่าวล่วงหน้าตามกฎหมาย ประกอบกับลูกจ้างไม่ได้ลาออกหรือลูกจ้างไม่ได้กระทำความผิดต่อนายจ้าง ลูกจ้างมีสิทธิ์เรียกร้องดังนี้ฮะคือ 1. ได้รับข้อ 1. ได้รับค่าชดเชยตามระยะเวลาการทำงาน นะฮะพรบคุ้มครองแรงงานมาตรา118ค่าชดเชยกรณีเลิกจ้าง ปัจจุบันหลักเกณฑ์การชำระค่าชดเชยกรณีเลิกจ้าง มีดังต่อไปนี้นะฮะก็คือว่า ทำงานต่อเนื่องครบ120วันแต่ไม่ครบ1ปี ได้ค่าชดเชยไม่น้อยกว่า30วัน 2. ทำงาน1ปีแต่ไม่เกิน3ปีได้เงินชดเชยไม่น้อยกว่า90วัน ทำงาน3ปีแต่ไม่เกิน6ปีได้เงินชดเชยไม่น้อยกว่า180วัน ทำงาน6ปีแต่ไม่เกิน8ปีได้เงินชดเชยไม่น้อยกว่า120วัน ทำงานครบ10ปีแต่ไม่เกิน20ปีได้เงินชดเชยไม่น้อยกว่า300วัน ทำงานครบ20ปีได้เงินชดเชยไม่น้อยกว่า400วันฮะ ได้รับสินจ้างแทนการบอกกล่าวล่วงหน้า30วัน ได้ค่าชดเชยพิเศษ ได้ค่าเสียหายจากการเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ได้เงินค่าลาพักร้อนที่เหลือมาคำนวณเป็นเงินคืนให้ลูกจ้างฮะ ประเด็นที่3ก็คือนายจ้างจะชำระเงินค่าจ้าง ค่าชดเชยค่าเสียหายโดยต่อรองชำระเพียง 50% ของเงินที่นายจ้างจะต้องรับผิดชอบได้หรือไม่ ตรงนี้ก็มีคำตอบอยู่ว่า นายจ้าง มีหน้าที่จะต้องรับผิดชอบ ค่าสินจ้างค่าชดเชยค่าชดเชยพิเศษค่าเสียหายเต็มจำนวน จะบังคับให้ลูกจ้างรับเงินเพียงแค่บางส่วนไม่ได้นะฮะ ประเด็นที่4หากลูกจ้าง ไม่ได้รับความเป็นธรรมเป็นกรณีนายจ้าง ไม่ชำระค่าสินจ้างค่าชดเชยค่าชดเชยพิเศษ ค่าเสียหายควรทำอย่างไร สิ่งที่ลูกจ้างควรทำนะฮะเมื่อลูกจ้างไม่ได้รับความเป็นธรรมหรือไม่ได้รับค่าจ้าง ตามสิทธิที่กฎหมายกำหนด ลูกจ้างสามารถไปยื่นคำร้องต่อพนักงานตรวจแรงงานท้องถิ่นที่ลูกจ้างทำงานอยู่ได้นะฮะหรือท้องที่ที่นายจ้างมีภูมิลำเนาอยู่ โดยพนักงานตรวจแรงงานจะต้องดำเนินการทำคำสั่งให้แล้วเสร็จภายใน60วันนะนับแต่ที่ลูกจ้างยื่นคำร้อง สุดท้ายนี้นะ ไม่ว่ากฎหมายจะกำหนดไว้อย่างไรก็ตามแต่หากยึดหลักแห่งความเห็นใจ ทั้งคู่นะกันทั้งคู่นะลูกจ้างและนายจ้างก็จะทำให้กิจการดำเนินต่อไปได้ ทำให้ลูกจ้างและนายจ้างสามารถอยู่ด้วยกันได้โดยปกติสุข และไม่มีข้อพิพาทให้ปวดหัวครับ ในวันนี้ ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะฮะและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะผม สวัสดีครับผม